หน่อยครับแล้วทำมือเข้าเข้าออกออกใช่ครับลุงกำลังชักให้ผม เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ติ๊กตอก
ปลาไหล
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปลาไหล
ปลาหยัด
ประหยัด
ปลาหยัดพ่อมุงอ่ะปลาลื่นไอควาย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็น้องเอาอะไรมาให้พี่ดู คิดไม่ออกแฮะว่าจะเอาระเบิดแบบไหนมาลงดีวันนี้ แบบนี้แล้วกัน แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ตอนนี้ OPHTUS Go Inter ไป collab กับ Spy X Family โดยมีแว่นสไตล์น้องอาเนีย และก็แว่นดำ และก็สินค้าอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผ่นปิดตาอุ่นๆ ปิดแล้วหลับสบาย รีบๆหน่อย เพราะว่าของมันหมดไวมาก ใช้โค้ช Zhevass ลด 100 บาท ก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านนะครับ จะส่งมีมาร่วมสนุกกัน แต่มันเป็นเก็บตกจากวันเสาร์เมามีมานะ จะเป็นยังไงปะน้องบาสไงจะใครล่ะ ขอให้ทันทีเถอะ2 ชั่วโมงที่แล้ว ทันอยู่แล้วนี่ครับ ถ้าส่งเร็วขนาดนี้ เกมเลย แหนแล้วแหนแล้วแหนแล้ว <laughs> เฮ้ยมัน เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวมันจะยังไงก่อน ชิปเราก็เข้าเอาไม่เข้าอีก เข้าละ ผมไม่ได้อ่านแคปชั่นนะเอียงเดสอะ ถึงอ่านผมก็อ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> มันแปลว่าอะไรวะเนี่ยน้องอาตูนลูกชายลุงเอครับเมื่อโต return โดน donate ดักอนาคต ใครโต return วะ
หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาว่ากูจะด่าหรอกูไม่ด่าหรอกหันซ้ายไอ้ควาย
โอเค เอ้ยช่องน้องชื่อช่องอะไรอ่ะอยากไปดูเลยเนี่ย น้องอาตูน เมนซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผ่านน้องอาตูนอีกแล้ว ใจเย็นๆให้คนอื่นได้ออกบ้างน้องธนากรมาทาส่งครั้งที่9เมื่อผมเล่นเกมไม่เหมือนใคร ส่งทันไหมครับ4 ชั่วโมงที่แล้วทันครับ สมกับเป็นวันพุธนี่ครับ แต่ผมว่าไม่ใช่หรอก แม่ง soundboard ชัดๆแบบนี้ ไม่น่าจะใช่เสียงตัวเองจริงๆ ถ้าเสียงตัวเองจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันขนาดนี้หรอก ส่งครั้งที่น่องไก่ครับ พี่ชีออฟตัส ผู้ลงคลิปไม่เคยตกวัน เสียใจด้วย วันนี้วันพุธนะครับออฟตัสน่าจะลงวันเสาร์ <laughs> ทำไมผม imagine explaining this โอเคอธิบายให้หัวหน้าเข้าใจ อ่ะ โอเค โอเค ผมเข้าใจแคปชั่นแล้วแคปชั่นประมาณว่า กูจะอธิบายให้หัวหน้ากูรู้ได้ยังไงว่ากูมางานสายอะไรแบบนี้นะครับแต่ ยูทูบเบอร์สายเกรียนเนี่ยมันก็เกรียนจริงๆนะ ทำแบบนี้มันเดือดร้อนชาวบ้านแหมลุงเอย่อยแล้ว พี่ปริมยาง จะเป็นไร อีหยังเดสกา โอเค เมื่อผม donate ผมดักพี่ปริมเอาอีกแล้ว ไอคอนเทนต์ donate ดักนี่เยอะจังแฮะ
นั่นแหละครับคุณแม่
พี่ปริมว่าไง
หันซ้ายพระเอกเกาหลีหันขวา หันทำไมหยอกมองตรงๆเป็นพระเอกเกาหลี
เอ้า
อืม
เหนือ
โอ้ แชทเป็นอะไรกันนะ
ตามนานแล้วตั้งแต่กล้องฟิลเตอร์หมอก ZN เรียนพรุ่งนี้ลงคลิปประมูลด่วนๆ
มึงโรคจิตเหรอคนดูมึงโรคจิตกันหรือไง อ่ะมึงไปหาหมอเถอะเหี้ย
เอา
ทิปครับ
ผมมีเรื่องจะเล่าครับ
ว่าไง
อืม
ว่าไง
เมื่อวานไปกินข้าวมา
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ
ดีครับ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ปริมดัก
เผื่อมีอันที่เวลไวกว่านี้
กินน้ำอะไรอ่ะ
โค้กครับ
อืม
จริงเปล่า
จริง
ไม่เชื่อ
เอ้าจริงพูดจริง
ไม่ต้องเอา
เอ้า ก็กินโค้ก
อยากให้พี่เล่น Planet Zoo ครับ
โค้ก กินโค้ก
ผมกำลังคิดอะไรหลายๆอย่างในหัวนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสำหรับผมนะครับ ถ้ากู stream แล้วกูเจอแบบนี้จะเป็นยังไงวะ ไม่อยากคิดเลยอ่ะ แม่งน่าจะหนักมากอ่ะถึงแม้ว่าบางครั้งผมก็จะไม่ทำ หรือเปล่าวะ น้องเอาอะไรไหมพี่ดูต้องดูด้วยนะครับพี่ชีวาว ทำไมช่วงนี้ลุงเอมาแบบ โอ้โหแบบ MVP มากอะ แฮชแท็กมาเป็นคอมโบจะรั่วเลย
ลุงเอครับปลาอะไรเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ติ๊กตอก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 ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก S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  ปลาไหลไอไฟ
กรีดเนี่ยมึงช่วยมันหน่อยดิ ปลาอะไรวะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ปลาไม่ประหยัดปลาซุ ไปบอกพ่อมึงปลาไหลเหี้ยอะไรเก็บ
พ่อ
เงินอยู่น้ำไม่โฟเนี่ย
ลุงเอครับปลาอะไรเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ติ๊กตอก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 ปลาไหลพ่อมุงอับปลาหยัดไอไฟ
ปลาไหล ไอ้ควายมึงต่อกูเลยปลาไหล
ปลาเดี๋ยว
ผมขอกรนให้ลุงเอฟังนะครับคอกฟิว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 อ่อยอ่อยอ่อย
โอ้มากวนให้กูฟังอีก
เอาแล้ว
อ่อย
ไอ้สัตว์ มึงเมื่อกี้มึงบอกปลาไหลไอ้เหี้ย
ลุงเอรบกวนจีบนิ้วทำนิ้วเป็นรูปโอเคหน่อยครับแล้วทำมือเข้าเข้าออกออกใช่ครับลุงกำลังชักให้ผม ปลาอะไรเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ติ๊กตอก
ปลาไหล
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปลาไหล
ปลาหยัด
ประหยัด
ปลาหยัดพ่อมุงอ่ะปลาลื่นไอควาย
โอ้
ปลาลื่นมันมีด้วยเหรอวะ มันไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ลุงเอครับบอกไอเต้นว่าตักให้เข้าดิสหน่อยครับ
กูไม่ไหวกับพวกมึงเลยไอ้สัตว์
ผมรอมันนานแล้วตักตักตักครับ
ตอบอะไรก็ผิด
นักเตะคนไหนพริ้วที่สุดติ๊กตอกติ๊กตอก
กูไม่ไหว
โอเคพอแค่นี้ รู้ยังทำไมผมไม่อยาก live stream เนี่ย เชื่อไหมผมเจอแบบนี้แน่ ผมเคยทำตั้งแต่สมัย มันมีแพลตฟอร์มอะไรนะนานมาแล้ว นานมากอะ สมัย อะไรวะ อ๋อผมจำไม่ได้ใครจำได้คอมเมนต์นะครับ น้องเดชชาติชายสไปเดอร์แมน 2 Multiverse มาเจอกัน
Hoy no puedo, yo hoy tengo el periodo.
No hay pedo, te empujo todos los frijoles.
แล้ว <laughs> โอเค ได้ แหมเหมาะกับเป็นคลิปปิดท้ายซะเหลือเกินเพราะฉะนั้น มีมซ้ำไม่ใช่มีมซ้ำสิคนส่งซ้ำ แต่ ให้อันสุดท้ายจริงๆละ
หมูเด้ง
อ๊บ ช่วยหมูเด้งด้วยครูบามาช่วยหมูเด้งด้วย ชโย ครูบามาช่วยหมูเด้งแล้ว
ครูบาหรือ ภาษา เจ้า
Gocho Chor.
แค่นี้พอได้ไหมอ่ะไม่อยากดูต่อแล้ว <laughs> ก็เห็นว่าเป็นมีมอยู่ช่วงหนึ่งอยู่นะครับแต่ นะ หมูเด้งฮิปโปแคระหรือเปล่าลูกฮิปโปแคระมีน้องบอกลูกฮิปโปแคระนะครับ น่าจะแบบนั้นนะ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ ฮาโลวีนวันพรุ่งนี้ถ้าผม happy ฮาโลวีนวันนี้มันจะผิดหรือเปล่าวะ ไม่รู้ช่างมันไปละ